ปั่นดวงหน่อยปั่นดวงหน่อยไอเหมียว เอ็งเอาเงินมาให้พี่ใช้หน่อยพี่จะไปกินซูชิว่ะเฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คือถ้าเล่นธรรมดาอย่างเงี้ยมันก็จ่ายดีเหมือนกันนะครับทุกคนมันก็จ่ายอยู่นะ ไอเกมนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหสิบมาว่ะ อืม ไปอีกทีนึงอีกทีนึงผม ขออีกสักทีนึง เรามันคนมีครอบครัวมีน้องๆหนูๆว่ะ เงินมันต้องใช้ความโลภมันก็มีนั่นแน่ ไม่งั้นมันจะพออะไรใช่ไหมครับ <laughs> สิบทีครับรอบนี้มา อีเหมียว อุ้ยเฮ้ย เช็ดโดมาถึงคูณคูณท่วมเลยอะไรวะเนี่ยอ้าวอ้าวคูณปุ๊บหายปั๊บยังไงอะ โอ้โหเจเดียวแล้วจบเหรอโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เฮ้ยพี่เล่นดอกใหญ่อยู่นะมึงจะมานิ่งเนื่องอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยคูณเยอะอยู่ครับตรงนี้คิงแบมโอ้โหคิวมาครับโอ้เยอะฮะโอเคครับใช้ได้ อือหือไม่ต่อสิบนะถ้าต่อสิบมาอาจจะมันกว่านี้หน่อยนะครับ โอเคมีคูณมาอีกยี่สิบสองแล้วเอ้าเฮ้ยรอบนี้คูณเยอะแต่ไม่ ไม่จ่ายเลยโหดอกนี้ถ้าไม่งั้นเจ๊งเลยนะ สุดท้ายแล้วฮะ โอ้โห มึงยังจะให้กูคูณอีกเหรอฮะ โอ้โหซูชิแม่งไม่ต้องกินแล้วเหลือกะเพราไก่แล้วมั้งเนี่ยทรงนี้เนี่ยโอ้ ร้อนครับร้อนร้อนครับโอ้ยเหี้ยไม่ได้ อีกทีนึง โอ้โหร้อนเลยอ่ะร้อนเลยฮะทุกท่าน ตอนแรกว่าจะไม่ร้อนร้อนจัดเลย มึงจ่ายมันได้ยังไงวะห้าร้อยเมื่อกี้มันน้อยเกินไปปะแล้วมันคูณมาให้อย่างเยอะนะตาแรกนะ เออเป็นไงวะ มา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  ให้ฉุนเฉียวจริงๆ เออสิบสองทีโอเค เฮ้ยใช้ได้ครับ เปิดหัวมาก่อน เฮ้ยซูชิมาเออใช้ได้ครับคิวตกสวยครับใช้ได้ครับเอ้ยดอกนี้แน่นอยู่นะ เออคูณมา คูณแปดครับโอเค ถือว่าตุนมาได้สักหน่อยหนึ่งก็ยังโอเคอะแก้หัวร้อนได้นิดนึง โอ้โห เออคูณมาคูณมาคูณมาตุนไว้ก่อน เออพัดว่ะอุ้ยพัดดอกใหญ่ พัดดอกใหญ่ครับยังไง ยังไง ไป โอ้ยคูณยี่สิบคูณยี่สิบสองเอาดิ แล้วโอ้เจตกอุ้ย อุ้ยโอ้โห scatter เอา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 ถือว่าเรากลับมาเท่าทุนครับเหลืออีกห้าทีครับแล้วแต่โชคชะตาฟ้าสวรรค์นะครับว่าผมจะได้กินซูชิไหม เฮ้ย เฮ้ยคูณเยอะนะดอกเนี้ยโอ้โหเฮ้ยถ้าต่ออีกนะน่าจะได้อีกนะอีกสามทีว่ะทุกคน เฮ้ย วายด้วยอุ้ย เฮ้ย ไอ้ยา ไปกันต่อ scatter ขออีกอันนึง scatter ไอ้เหี้ยไม่ตกเฮ้ยยังได้อีกยังได้อีก ได้อีก เฮ้ยมับมับมับเข้าให้สี่อันโอ้โห โอ้โห โอ้โห ละเอียดละเอียดงานนี้ วันนี้มีแล้วซูชิ ขอดอกใหญ่หนึ่งทีมา เฮ้ยคูณอีกเฮ้ย เฮ้ยมันจะรวยอะไรกันขนาดนี้เอานะท่านผู้ชม มา มา เอาวะเอาวะโอ้ย เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วฮะตรงนี้ครับคูณเข้าไปเฮ้ยคูณสี่สิบเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย คิวไม่ได้ อืมเจ็ดทีครับ โอ้โหจะคูณห้าสิบแล้วอะ เฮ้ยมับเขาให้สองพันอุ้ยเอต่อโอ้โห โอ้โห หนาวเลยหนาวเลยดอกนี้ดอกนี้หนาวมา ห้าทีครับ อุ้ยซูชิน้อยไปเฮ้ยกองกองกอง โอ้ยนึกว่ากองหล่นน่าจะได้เยอะเลยนะผมว่ากองกองพวก กองพัดอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคยได้เลยอ่ะหุ้ยซูชินี่ซูชิสี่เม็ดเอง สี่เม็ดก็พันกว่าแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยรอบนี้จ่ายหนักจ่ายจริงนะครับ เฮ้ย คิดไม่ออกอุ้ยโหซูชิมาเยอะคิดไม่ออกเลยจะกินอะไรอ่ะ ห้าสิบแล้วดอกสุดท้ายขอแบบแน่นแจ็คคูณห้าสิบมับเข้าให้อะไรต่อลงมาอุ้ยซูชิอุ้ยอุ้ย โอ้โห เฮ้ย หลายเท่าเลยนะเมื่อกี้ผม free spin ไป สามพัน ได้มาโอ้ยเฮ้ยเอ้ยดอกนี้แน่นจัด โอ้ โอ้ยตาลายเลยฮะยี่สิบสอง free spin ครับบวกมา หมื่นสี่พัน บาท โอ้คิดไม่ออกเลยจะกินอะไรทีนี้โอ้ โอ้โห เฮ้ยเกมนี้จ่ายดีมากเลยอ่ะเฮ้ย เข้าอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย scatter อีกเหรอ เฮ้ย นี่คือธรรมดานะอันนี้ธรรมดานะผมไม่ได้ free spin แล้วนะ ไม่ได้ซื้อ feature แล้วนะโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยโหจ่ายจ่ายแน่นมากครับทุกคน ไอ้หนูซูชินี่จ่ายอ่ะแล้ว scatter ตกแล้วอ้าวอยู่ดีเราเข้าฟรีเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ได้มาอีกพันห้างงงง แล้วเข้าอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาคูณมาคูณมา เฮ้ยงงว่ะ อยู่ดีก็มาเฉย เออดีจังเลยอ่ะ เฮ้ยเราโชคดีมากเลยอ่ะ โหกำไรจัดๆคูณมาเอออีกหกทีไหวอยู่นะ ไหวอยู่นะครับตรงนี้ อ้าวมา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 ตอนนี้อารมณ์ดีแล้วฮะ มีตังกินข้าวแล้วมีตังกินข้าวเยอะด้วย เอา เฮ้ยเกมนี้เล่นง่ายมากนะ happy ว่ะตอนแรกก็หงุดหงิดเลยนะครับร้อนจัดเลยมาเหลืออีกกี่ทีเนี่ย สุดท้ายแล้วเหรอโอ้โห เออมันแจกแบบนี้อีกสักทีหนึ่งแล้วกันผมล็อกละนะ สามพันนะครับล็อกกำไรไว้ที่หมื่นห้านะแล้วผมพอละดอกสุดท้าย อืมผมเราพอละเราแค่นี้พอละฮะ วันนี้ถือว่า happy very good ยัดตูด very well ไม่เกี่ยว <laughs> เออขำเองเฉย เออมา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  สองหมื่นได้ไหมอะ ได้นะผมว่าได้เล่นนะสองหมื่นอ่ะอีกห้าพันแล้วมันแจกด้วยช่วงนี้เอ้ามับเขาให้ เออลงมาอีก อุ้ยท่วมท้นครับคูณสิบสี่ละเหลืออีกตั้งสิบที วู้ ดีใจมากเลยอ่ะ เออมันเล่นง่ายมากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยจะเอาเอานะ อีก สองพันห้าร้อย เท่านั้นเหลืออีกแปดทีนะเพื่อนเราจะเห็นจริงเอานะ สองหมื่นนะ เฮ้ย วู้ มับ มาแบบแน่นๆครับ เอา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 อีก หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นมาแล้วพี่ไม่ตลกแล้วพี่จะเอาให้ได้ ตอนแรกว่าอย่างมากได้ได้สักฟูจิตอนนี้สงสัยจะมีโอมากาเสะว่ะนั่นแน่มา เฮ้ย หุยกองอะไรอ่ะโหอยากได้กองมั่งอะครับยังไม่เคยได้เลยไอ้พวกตัวใหญ่ๆที่แตกหนักๆอะ เอ้ย scatter มาว่ะ โอ้โหแล้วโอกาสออกนะทุกคนดูนะสามสี่แถวอะ มึงต้องออกให้แล้วเอาเลย มามึงต้องออกแล้วล่ะ เลยอีกดีจริงๆ เลยเข้าไปอีกอะ โอ้โห ไม่ต้องออกแล้วอย่างนั้นนะเออ หลอกกันนี่หว่า บึ้มเฮ้ยห้าพันเฮ้ยซูชิเฮ้ย เฮ้ย เชียดอกนี้ เฮ้ย ขนลุก เฮ้ย หมื่นกว่า บ้าปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยงงแล้วครับอาจารย์เฮ้ยคูณอีก บัก เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมีให้เล่นท่วมเลยอ่ะ โอ้นี่ พาเมียไปกินได้ กี่คนวะเนี่ย โอ้ยบวกโหดเหมือนโกรธใครมาเฮ้ยคูณอีกเหรอ มึงจะคูณทำไมมันจบแล้วโอ้โห พอแล้วฮะ เวนหัวเลยครับบวกเหมือนเวนหัวเลย โอ้โหตอนแรกเราหวังสองหมื่นอยู่ดีกลายเป็นสามหมื่นนะทุกคนไอเกมนี้ดีจริงๆเลยอะ โลภว่ะ กดเลยได้ไหมเนี่ย นี่ ผมว่ามันต้องมาอีกคือมันแจกดุมากแล้วเรามันโลภโอ้โหเกมมันดีอย่างนี้ เล่นไอคีโอพัตาไม่เห็นได้อย่างนี้เลยอ่ะไอ้นี่โอ้มาว่ะ เออน้องเหมียวนี่จ่ายหนักมากครับ เฮ้ยดีอ่ะชอบอ่ะ สิบทีก็พอแล้วมา ดอกใหญ่ครับเรามาดูนะฮะถ้าเป็นเราเล่นสายใหญ่มันจะแจกเราไหมนะ มันจะจ่ายเราไหมครับ บังเขาให้โอเค บังบังเข้าให้บังเข้าให้ โอ้มันคูณหกเองนี่หว่า โอเคโอเคเอ้ยมันคูณน้อยจังเลยอ่ะเออคูณเข้ามา เออคูณมาคูณสิบครับ คูณสิบสองแล้วเหลืออีกห้าทีว่ะ เออคูณมาคูณมาคูณมา ตุนไว้ตุนไว้ อ๋อเฮ้ยเริ่มแย่ละ เฮ้ย บังเขาให้โอเค เฮ้ย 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 เออ มา เออเฮ้ย คูณมา โอเคครับกำไรละกำไรพันกว่าบาทดอกนี้พอ พอกันทีหิวเลยหิวซูชิเลย ไอเกมนี้เล่นดีมากเลยอ่ะ เอาครั้งสุดท้ายขอหน่อยหน่อยนะ อุ้ยพัด เออไม่ใช่นี่หว่าครั้งสุดท้ายของจริง เจละเต็มตีนอีกเอาอีกทีนึง อื้อหือเอาอีก เฮ้ย โอ้ยพอโอ้ย เรียกว่าท่วมท่วมท่วมทนล้นฟ้า โอ้โห โอ้ย เล่นจนลุ้นจนเหนื่อยเลยฮะทุกคนโอ้สองสองทีนะครับตอนนี้ เมื่อเมื่อกี้เราเท่าไหร่นะทุนเราเริ่ม ห้าพัน นะตอนนี้มี สามหมื่นห้าพัน บ้าปะสิบกว่านาที งงเลยฮะไอเกมนี้ดีจริงๆแต่พอแล้วครับนี่ถือว่าเรากำไรเจ็ดเท่าเลยนะตอนแรกผมหวังแค่แบบ สองสามพัน นะนี่กำไรเจ็ดเท่าจากที่เราฝากเข้ามา ห้าพัน นะเออ โชคดีมากเลยอะเกมนี้มันจังหวะมันดีจริงๆนะเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับ ถ้าชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปด้วยนะครับแล้วก็ฝาก channel ไว้ด้วยนะ โอ้โห อยากแบ่งเพื่อนๆเลยอ่ะแม่งจะชวนใครไปกินซูชิดีวะเนี่ย <laughs> เออโชคดีมากเลยครับไปแล้วครับลาไปก่อนครับเอออารมณ์ดีเลยอ่ะตอนแรกยังเซ็งๆอยู่เลยนะขอบคุณที่คนที่ดูนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ